เรือนแพ รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
พี่ดาพี่ลินคะ มีตำรวจมาหาค่ะ เห็นว่ามาจากกรุงเทพ
ผู้การ
นี่มึงรู้จักตำรวจด้วยเหรอวะ
หนีกันมาไกลถึงสัตหีบเลยนะ คงคิดละสิ ว่าฉันจะตามหาแกสองคนไม่เจอ
คุณพี่คะ ดาขอนะคะ ปล่อยให้ดามีชีวิตใหม่เถอะนะคะคุณพี่
ปล่อยเธอไปอย่างนั้นน่ะ มันจะง่ายไปหน่อยมั้ง เมื่อเทียบกับไอ้เขาที่เธอสวมให้บนหัวฉันเนี่ย
ผู้การ
มานี่
ผู้การครับผู้การ
สีดา บอกความจริงมานะ เด็กในท้องเธอนี่มันลูกใครบอกมา ถ้าเธอไม่บอก ฉันจะเอามันออกเดี๋ยวนี้
ไม่นะคะคุณพี่ ดาบอกความจริงของคุณพี่ไปหมดแล้วอะคุณพี่รู้ความจริงหมดทุกอย่างกับไปดา
ผู้การครับผู้การใจเย็นครับผู้การใจเย็นครับ
ไปดา
ฉันจะพาเธอไปหาหมอให้เขาไปสวดดูไว้ในท้องนี่มันลูกใครกันแน่
ไม่ไป
ผู้การใจครับอย่านะครับผู้การอย่าครับ
ค่ะคุณพี่ พี่คะดาไม่ไปอะคุณพี่ปล่อยดา
พี่ดาพี่ดา
คุณพี่ปล่อยดาดาไม่ไปอะ
ผู้การครับผู้การใจเย็นก่อนครับค่อยๆคุยกัน
ลิน ถ้าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันจริง ฉันจะไม่ฆ่าแก ไป
ลินช่วยพี่ด้วยลินช่วยด้วย
สีดาทำไมอะฮะ เธอก็รู้ว่าพี่รักเธอมาก ถ้าเด็กในท้องคนนี้เป็นลูกพี่ พี่ให้เธอได้ทุกอย่าง ถ้าเธออยากให้พี่มีเธอคนเดียวพี่ก็จะทำ
คุณพี่อย่ายุ่งกับดาอีกเลยนะคะดาจะอยู่ที่เนี่ยดาจะอยู่ที่นี่
ทำไมอะพี่อภัยให้เธอได้ทุกอย่าง ทำไมเธอต้องหนีไปด้วย
ก็เพราะว่าดาไม่ได้รักพี่ดารักลินน่ะพี่ได้ยินไหมว่าดารักลินน่ะ
สีดา เล่น
คุณพี่อย่านะคะ
สีดา
ผู้การอย่าครับอย่าครับผู้การอย่าครับโอ๊ย
สีดา สีดา สีดา
ปล่อยนะคะคุณพี่ปล่อยดานะคะ
รักมันมากใช่ไหม รักมันมากใช่ไหม
ดาจะอยู่ที่นี่
ไม่
ดาไม่ไป
ต้องไปกับฉัน
คุณพี่
พี่ดาพี่ดา พี่ดา พี่ดา
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา